เฮ้ย ว่ายังไงเราอ่ะได้ข่าวว่าแอบแรงเหรอ เห็นมาหลายช่องแล้วนะไหนขอลองดูหน่อยสิ ครับสวัสดีครับผมบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับผมที่กำลังประสบปัญหากับโควิดอีกแล้วครับท่านวันนี้อยู่กับผมกับ BK48 นะครับทุยนั่นมันบงเกลือกรุ๊ปไอ้บ้าเอ้ยอยู่กับผม BK 57 52 53 25 ถูกแล้วไอ้แซดซึ่งปืนนี้นะครับผมเมื่อต้นซีซั่น13นะครับผมเห็นหลายช่องเขาออกมาแล้วว่ามันจะมีการแอบแรงนะผมก็เลยอยากขอมาลองลงแรงหน่อยละกันมาเราไปดูกันเลยเฮ้ย โอ้เจอกับทีมบอทสะพายเป้ทั้งนั้นเลยอะ ไฟแดงปากีซองกระทิงแดงยิมจากเกาหลีเหนือนะครับผมพบกับเรนโบว์ซิกสอเกลียดบ้านเกลียดช่องเรามาเริ่มกันที่ BK57 นะครับผมไปกันเลยนะครับ ปรู รู้สึกปืนนี้ประมาณเมื่อ 2-3 ซีซั่นที่แล้วมันก็มีแอบแรงเหมือนกันนะแล้วมันก็เพิ่งจะมาบูมเมื่อตอนต้นซีซั่น13ทุย มา ไปไหนจ๊ะจักกรู เอาเรียบร้อยเหรอ ไหนอ้าวสวยสิเดี๋ยวขอใส่กระสุนอย่างนี้แล้ว สายหมอบทำงานสาย ใจลอย ลางไม่ค่อยดีแล้วกู เอาเฮ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนง่วงเหรอเฮ้ยเพื่อนเราง่วงนอนมาเฮ้ยสวป มาเซ่ เฮ้ยเชล เอาเฮ้ยทำไมมันวิ่งสวนมากันเยอะแยะวะนี่เอาพรึดเข้าไปโอ้โห นิ่มเหมือนกันนะท่านผู้ชมสวป ปรืดสวปหนึ่งทีใส่กระสุนก่อนโอ้โห อยู่ไหนจ๊ะ ทางซ้ายเป็นยังไงอ่ะทางขวาสบายดีไหมอ่ะพี่เบิร์ดรักทุกคนเลยพี่เบิร์ดรักทุกคนพี่เบิร์ดหมอบมาก่อนโอ้โห ง่วงนอนมาเลยอ่ะสายนอนนะจ้าวันนี้ เราจะมาเล่นสไตล์สายนอนยิงนะครับผม แม่เมื่อวานเล่นทราย25รู้สึกไม่ค่อย work เลยว่ะต้องกลับมาเล่น step เดิมอีกแล้ว ฮัชเชอร์ฮัลโหลฮัลโหลจ้านอนสิจ้าพี่จ๋าเฮ้ย นางนอนจ้ะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่แล้วนอนอีกจ้าเป็นยังไงล่ะจ๊ะ เฮ้ย ใส่กระสุนก่อน อัตราการรั่นของ BK25 ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเป็นปืนที่ burst เร็วนะครับ มันเป็นอะไรทำไมลิ้นพันกันแต่ว่าวันนี้ เอาไหมเอาไหม ไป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  ไปเลยลักยมลูกพ่อ ซิว ปุล่อกับคอนเทนเนอร์ทุยเฮ้ยสวป นี่ไหนจ๊ะ ทางซ้ายอยู่ไหน เฮ้ยไปไหนกันมาวะ เฮ้ยจะ ตกใจไหม จ้าเอ๋โอ้ย เป็นไงมึงนอนสมใจเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ชีวิตแค่โดนทำร้ายอ่ะไป ฟู อะแชะ มีใครไหมจ๊ะแฟบผมว่าย้อนกลับหลังดีกว่าวะต้องมีพวกหลอยแน่เลย ต้องเปลี่ยนแท็กติกการเล่นสักหน่อยแล้ว ใช่เอ๋ เฮ้ยไปไหนหมดวะ ฮัทชื่อ อุ้ยเกือบนอนไม่ทันกูเฮ้ยดีนะที่เตรียมหมอนกับผ้านวมมาด้วย หลับเต็มผืนทอเต็มตื่นด้วยชุดที่นอนดีโดนะครับผม บ้าเอ้ย อ้าว สวัสดีจ้าพี่บอดสะพายเป้นี่เลยจ้าคิวดับเบิลไปเลยเซ่ โอ้โห ยิงไปเถอะเฮ้ยเกือบใส่กระสุนไม่ทันเนี่ย เป็นอะไรที่บัสบาเลเฮสบาเลเฮอแบบเอานี่ไปกินเลยเงาปืนเทอร์มิเนเตอร์ จากเป้าคนเหล็กอ่ะ คนเหล็กเทไปร้อยเอาไปกินนี่พี่ เข้าไป ตกใจใครสไลด์ ไม่เล่าไม่เล่ายิงระยะไกลเอานี่ไปกินนี่ เฮ้ยมึงไม่เกรงใจปืนพี่อาโนกูเลย รู้สึกปืนนี้มันจะโดน nerf ด้วยซะด้วยนะเนี่ย บ้าจริงนี่แล้วนอนเข้าไป นอนเข้าไปเลย นอนมาโอ้ย นอนจ้า เมื่อผมรู้สึกว่าปืนนี้มันเล่นง่ายกว่าเทา25เมื่อ EP ที่แล้วเยอะขึ้นเลยไปแล้วยมพ่อไป ฟู เอาไปกินปุ๊ระเบิดขวดฟ้าพอให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้า แม่งเอ้ย กองไฟยาว8 เมตรนะครับผมใครเห็นก็ว่าตายตายด้วยเฮ้ยเอ้ย นี่นะครับผม เอากูตายเพราะปืนเหรอเนี่ยโธ่เอ้ย คิดว่าตายเพราะลุยไฟหลวงปู่เข็มช่วยด้วย เอาไหมเอาไหมสวป นี่ละจ้า โอ้โหยิง burst นิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมในการสเปรย์ แสดงว่าเราแต่งถูกสูตรซะแล้ว ดีกว่าทา25เมื่อวานอีก damage 60หมาไม่แดกเลยสาบ อะไรจ๊ะนี่มันลงแรงนะจ๊ะมาใช้ปืนชงปืนชั่นจะบ้าหรือไงเธอ นี่ โอ้ยรังเข้า ฝากลูกเมียข้าด้วยอาเฉิน โอ้ยมันจะกินใช้ปืนอะไรยิงผมวะเนี่ยรัดเหรอ ไม่ จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้านอนจ้า ยิงแต่ตาตุ่มเลยนะกรูเนี่ย ฟ้าพอให้ ไหนจ๊ะ นิโช อยู่ไหนอะ ดักแม่งเลยอะ มาได้ทั้งหมดทั้งสองทางเลยนะจ๊ะ คอมพิวเตอร์ ไปไหนอ้าว โอ้โห เพลินๆสนุกสนุกนะครับผมอู้สุดยอดเลยนะปืน BK25 เนี่ย รู้สึกว่าแม่น่าจะเอาลงแรงอีกรอบนึงเดี๋ยวผมต้องไปแต่งดีๆสักหน่อยแล้ว ปัญหาตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผมที่ผมเล่นมารู้สึกว่ายิงง่ายขึ้นกว่าเยอะเลยดีกว่าไทย25เมื่อวานเยอะเลย โอเคครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้ได้ที่2ด้วยมันก็จะประมาณนี้นะครับผมในการใช้ BK25 ผมรู้สึกว่ามันยิง smooth ขึ้นเยอะเลยนะครับผมสมกับที่เขาบอกว่าเป็นปืนแอบแรงแซงโค้งในซีซั่น13นะครับครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งใดผิดพลาดประการใดก็ผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยขอยืมพี่เบลหน่อยนะจ๊ะ ครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าเมืองไทยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับปิ๊ว